เนี่ยครับ วิธีการถอยรถให้ตรงครับเนี่ยครับ เราเอาเชือกมาวางให้มันเป็นเส้นอย่างนี้เลยครับ เดินหน้าใหม่ครับ เดินหน้าใหม่ เดินหน้าใหม่แล้วก็ถอยให้มันตรงครับ ตามแนวเส้นเชือก ไม่รู้วันนี้ถึงห้าโมงเย็นไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมารอมาลุ้นกันครับ ง่ายๆนะครับ หัดทำที่บ้านครับ ถ้าใครอยากถอยรถตรงครับเนี่ยครับเอาเชือกมาวางไว้อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ค่อยค่อยค่อยๆให้เขาเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเขาก็ชินครับ เนี่ยครับเริ่มแล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้แล้วครับ หักพวงมาลัยตรงครับพวงมาลัยตรง ขึ้นล้อขึ้นล้อ ห่างไปอีกแล้ว มากไปครับผม ลักษณะนี้คือพวงมาลัยยังไม่รู้ครับ ว่าพวงมาลัยล้อตรงเป็นยังไงครับเนี่ยครับ คือยังไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวผมจะบังคับให้เป็นครับ มาต่อครับมาต่อครับ ไม่ตรงแล้วครับ ตอนนี้เดินหน้าไปใหม่ครับ แล้วค่อยถอยเข้ามาใหม่ เดินหน้าไปให้ตรงครับ แล้วค่อยแล้วค่อยตั้งลำมาใหม่เลยครับ ไปอีกครับไปอีกไปอีก อ่าโอเค ถอยมาครับ ถอยมาทีนี้ อ่า ค่อยๆถอยมาครับ หักพวงมาลัยนิด อ่าโอเค มาถอยมา ถอยมาอีกพวงมาลัยตรงตรง โอเค ตรงแล้วมาถอย อ่าใกล้จะได้แล้วครับ เนี่ยครับใกล้จะชิดเส้นแล้วครับ พอเดินหน้าใหม่ครับ ยังห่างอีกครับ ประมาณเกือบ โอ้ประมาณเกือบครึ่ง เกือบครึ่งฟุตครับ เดินหน้าไปใหม่ ตั้งลำตรง เดินหน้าไปใหม่ตรงลำตรง โอเคพอ หักอย่างนี้ครับ หักเลย หักอย่างนี้ หักหักนิดนึงนิดนึงเออตรงมาตรงมา ตรงมาหักมาเออตรงมา ตรงมาอีกตรงมาอีก ตรงมาอีก เอาคืนล้อนิดนึง คืนล้อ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  คืนล้อ เออโอเค เอาตรงครับทีนี้ตรง ตรงมาเออโอเคพวงมาลัยตรง พอ เนี่ยครับ จากที่ไม่เป็นเลยครับเมื่อกี้ เนี่ยครับ พอรู้วิธีปั๊บมันจะถอยรถตรงทันทีครับเนี่ยครับแนวเสาตรงเลยครับเนี่ยครับ จากที่คนไม่เป็นเลยครับง่ายๆครับไปทำที่บ้านครับผมเอาเชือกมาวางไว้เลยครับอ้าวแล้วผมจะเอาเชือกออกยังไงทีนี้ แค่นี้แหละครับ มาบอกทิปเล็กๆน้อยๆครับโอเคบ๊ายบาย ดูหน้าคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ